สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมี สิบ วิธีที่จะทำให้คุณรวยเร็วขึ้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังและฟังให้จบนะครับผม ทุกคนสังเกตไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าคนที่ร่ำรวยทำไมถึงเป็นส่วนน้อยถึงน้อยมากนะครับ เพราะว่าความรู้เกี่ยวกับการเงินนี่ทุกคนจะไม่ชอบฟังนะครับ เป็นคนส่วนน้อยมากที่จะชอบฟังเกี่ยวกับการเงินการเรียนรู้นะครับ หรือว่าการอ่านหนังสือเป็นคนส่วนน้อยมากที่จะฟัง ก็เหมือนคลิปนะครับ เหมือนเราไปดูหนัง สองถึงสาม ชั่วโมงเราดูได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราฟังคลิปที่ให้ความรู้ เราฟังแค่หนึ่งนาทีเราก็กดปิดแล้ว เราก็เลื่อนไปหาคลิปใหม่เรื่อยๆ นี่นะครับ มันทำให้เราไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จนะฮะ ขนาดความรู้แค่ไม่กี่นาที เรายังทนฟังไม่ได้เลยครับ นี่นะครับ ผมอยากให้ทุกคนฝึกวินัยฝึกนิสัยนะครับผม อยากให้ทุกคนฟังความรู้นี่ครับ เหมือนคลิปนี้ตั้งใจฟังครับ ฟังให้มันจบครับ ไม่กี่นาทีเอง เสียเวลาแค่นิดเดียวเองครับ บางคลิปก็ ห้าถึงสิบ นาทีเองครับ แค่นิดเดียวจริงนะทุกคนนะฮะ ทำให้มันเป็นนิสัย ยิ่งเราเรียนรู้ความรู้มากขึ้น สมองเราก็จะคิดให้มันเก่งขึ้นนะฮะ หาเงินเก่งขึ้น ทำทุกอย่างดีขึ้น ผมว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับผม มาดูวิธีที่หนึ่งนะครับ อย่าติดกับความสบาย เพราะใครหลายๆคนก็ต่างชอบความสบายกันทั้งนั้นครับ จะมีใครบ้างล่ะ พอมีเงินแล้วไม่ใช้ใช่ไหมนะครับ เรื่องง่ายๆที่คนอยากรวยชอบทำงานสบายๆ นั่นก็เพราะว่ารู้สึกปลอดภัยครับผมนะฮะ หลายคนคิดว่าการทำงานสบายเป็นเรื่องที่แสนสุข แต่จริงๆแล้วคนรวยจะคิดว่าความท้าทายในการทำงานทั้งหลายต่างหากคือความสุข การทำสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ไม่เคยทำมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆจะช่วยให้สร้างความร่ำรวย และได้ผลตอบแทนที่มากกว่าเดิมนะครับ ลองก้าวออกจากเซฟโซนความปลอดภัยดูครับ แล้วมองหาทุกความเป็นไปได้ อาจจะต้องลำบากเล็กน้อยถ้าอยากร่ำรวย หรือบางครั้งก็อาจจะล้มเหลว แต่นั่นแหละคือสุดยอด เพราะถ้ายังไม่เคยล้มเหลว แสดงว่าเรายังพยายามไม่มากพอครับ วิธีที่สอง เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย หากเรามีรายได้ปีละ หนึ่งล้านบาท จะใช้ทำอะไรบ้าง คนรวยหลายคนไม่นิยมใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ พวกเขามักลงทุนในสินทรัพย์ที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง และคุมรายจ่ายให้ต่ำกว่ารายได้ หลายคนเลือกใช้รถเก่าไม่ซื้อของใหม่ แม้พวกเขาจะมีกำลังเงินซื้อได้ก็ตาม จำไว้เลยว่าถ้ามีรายได้เพิ่ม แต่รายจ่ายเพิ่มตาม นั่นก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ วิธีที่สาม อย่าไต่บันได แต่จงเป็นเจ้าของบันไดแทนครับ หลายคนทำงานเพื่อเลื่อนตำแหน่ง เพราะเชื่อว่าจะมีรายได้มากขึ้น แต่เราคนรวยจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นเจ้าของตำแหน่งงาน พวกเขาเป็นเจ้าของบันไดที่เราคนรวยทำงานจนหัวหมุน เพื่อไต่เต้าอยู่ คนรวยเข้าใจว่าพวกเขาต้องการคนมาทำงาน เพื่อช่วยเขาสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้น วิธีที่สี่ เลือกเป็นมิตรให้ถูกคน มักได้ยินว่าคนรวยมักคบกับคนรวย นั่นไม่ใช่เรื่องที่เกินจริง พวกเขาเชื่อว่าเมื่ออยู่ในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จ เขาสามารถเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรื่องต่างๆได้ และสักวันความสำเร็จจะเป็นของเขา แต่คนอยากรวยชอบอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกัน ถ้าคุณอยากหารายได้เพิ่ม ลองไปเที่ยวกับคนที่มีรายได้มากกว่าตนเอง จะทำให้เราเปลี่ยนความคิดให้เป็นแบบเดียวกับคนที่ประสบความสำเร็จครับผม จำไว้ถ้าอยากรวยต้องคิดแบบคนรวย คบคนรวย หรือว่าหาฟังตาม YouTube เรื่องคนรวยประวัติคนรวยนะฮะ พยายามเสพเรื่องคนรวยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเขาคิดแบบไหน เราจะได้เอาความคิดของเขามาใช้บ้างครับผม วิธีที่ห้า จงทำงานเพื่อสร้างทักษะ คนอยากรวยหลายคนเปลี่ยนงานเพราะต้องการได้เงินเดือนที่ดีกว่า แต่คนรวยรู้ว่าการทำงานไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้น โดยเฉพาะในช่วงปีแรกๆของการทำงานนะครับ แต่เป็นการพัฒนาทักษะที่จะช่วยให้กลายเป็นคนรวย เช่นการเป็นพนักงานขายเพื่อให้เข้าใจโลกของการค้า หรือเป็นพนักงานธนาคารเพื่อที่จะเข้าใจในงานบัญชี ถ้าจะเป็นคนรวยก็ต้องทำงานเพื่อเรียนรู้ทักษะที่จะทำให้คุณรวย เราบอกได้เลยว่าคนรวยไม่ได้รวยเพราะมีรายได้เยอะเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะเขาทำงานเพื่อประสบการณ์ นำประสบการณ์ตัวนี้มาต่อยอดทำให้เขามีทักษะในการหาเงินได้มากขึ้น จึงทำให้พวกเขารวยขึ้นครับ หก สะสมเงินทองดีกว่าสะสมสิ่งของนะครับ คนอยากรวยหลายคนสะสมบ้านหรือรถ แต่คนรวยนั้นต่างออกไปนะครับ พวกเขาเชื่อว่าถ้าอยากร่ำรวยให้มากขึ้น สิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะครับ แต่เป็นเงินต่างหาก ยิ่งซื้อของมากเท่าไหร่ เงินก็หายไปกับสิ่งของมากเท่านั้น ลองหยุดซื้อของและให้ความสำคัญกับการประหยัดเงิน การเก็บออมและการลงทุนในเงินที่เราหามาได้จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าแม่นักช็อป ก็เริ่มต้นการช็อปในสินทรัพย์ต่างๆ ให้ความสนใจในการลงทุน และเริ่มสะสมหุ้นในธุรกิจแทนการช็อปรองเท้าหรือเสื้อผ้าแทนนะครับผม วิธีที่เจ็ด เน้นการหารายได้มากกว่าการเก็บออมนะครับ การเก็บออมเป็นเรื่องที่สำคัญครับ แต่การลงทุนนั้นสำคัญกว่า การหารายได้นั้นทำให้เกิดทั้งคู่นะครับ หลายคนคิดว่าแค่การเก็บออมกับการลงทุนก็เพียงพอ แต่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุด เราต้องหารายได้ให้มากขึ้นด้วยนะครับ คนรวยเข้าใจจุดนี้และสร้างหนทางเพื่อหารายได้เพิ่ม ถ้าอยากรวยจริงๆ ให้โฟกัสไปกับการที่หารายได้เพิ่ม ไม่ใช่แค่การเก็บออมหรือลงทุนเท่านั้นนะครับ ต้องหมั่นหารายได้ให้เพิ่มขึ้นด้วยครับผม วิธีที่แปดนะครับ อารมณ์คือศัตรูตัวฉกาจของการลงทุน คนรวยและคนอยากรวยมีข้อแตกต่างที่ชัดเจนคือ คนอยากรวยใช้เงินเพราะอารมณ์ แต่คนรวยนั้นใช้เงินเพราะเหตุผลการลงทุนนั้นคือการควบคุมอารมณ์ของตนเองนะครับ เพราะอารมณ์เป็นสาเหตุให้เราซื้อของแพงและขายถูก และอารมณ์ทำให้ธุรกิจล้มเหลว ดังนั้นทิ้งอารมณ์ไปซะ แล้วใช้เงินด้วยเหตุผลที่เหมาะสมจะดีกว่าครับ วิธีที่เก้านะครับ ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และลงมือทำด้วยครับ บางครั้งคนรวยเองก็มีเป้าหมาย แต่ขนาดของเป้าหมายทำให้คนรวยและคนอยากรวยแตกต่างกันนะครับ คนอยากรวยสร้างเป้าหมายที่ปลอดภัยและทำได้ง่าย แต่คนรวยนั้นจะสร้างเป้าหมายจากความตั้งใจ แม้เป็นไปไม่ได้ หรือยากหลุดโลกไปเลยครับ แต่พวกเขาเรียนรู้เพื่อหาวิธี และลงมือทำเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้ เมื่อตั้งเป้าหมายแล้ว ลองถามตัวเองว่าเป้าหมายยังใหญ่กว่านี้ได้อีกหรือเปล่า ลองถามตัวเองว่าทำได้แค่นี้หรือทำได้มากกว่านี้ แต่เราคิดว่าคุณทำได้มากกว่านี้นะ และที่สำคัญอย่าลืมลงมือทำ เพราะถ้าไม่ลงมือทำมันก็จะเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันเฉยๆครับ วิธีที่สิบ กระจายงานสร้างหนทางรวย การทำงานหนักเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนนะครับ และถ้าอยากขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็ต้องทำงาน ปัญหาคือการทำงานหนักเพียงคนเดียวนั้นแทบจะไม่ทำให้เรารวยได้เลยครับ เราไม่สามารถรวยได้เพียงลำพัง ต้องอาศัยการกระจายงาน ตั้งแต่การจ้างคนภายนอกมาทำงานไปถึงการลงทุนนะครับ ยิ่งกระจายงานได้มากก็ยิ่งดี เวลาที่จะโฟกัสในสิ่งที่สำคัญ ทั้งในเรื่องธุรกิจหรือเรื่องชีวิตของตัวเองครับ ถ้าอยากเป็นคนรวยจงคิดแบบคนรวยและทำเหมือนที่คนรวยเขาทำนะครับ โอเคครับ สำหรับ สิบ วิธีนี้ก็จบไปแล้วครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับ วิธีที่จะทำให้เรารวยนะครับ ผมว่ามันอยู่ที่ตัวเราด้วย จิตใจเราด้วยครับ เหมือนเรารู้วิธีแหละ ทำยังไงเราจะลดหุ่นได้ใช่ไหมครับ เราก็แค่ออกกำลังกายงดของหวาน อย่างนี้งดของมันของทอดกินให้น้อยลง แค่นั้นนะมันง่ายใช่ไหมครับ ง่ายแต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้ เพราะการไม่มีวินัยของเราไงครับ มันถึงทำไม่ได้ ก็เหมือนความรวยนะครับ เรารู้ใช่ไหมการลงทุนการเก็บออมการประหยัดจะทำให้เรารวยขึ้น แต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้สักที มันอยู่ที่วินัยครับ เราไม่ตั้งใจ ถ้าจิตใจเราไม่แน่วแน่ เราก็ไม่สามารถรวยได้ครับผม เราต้องมีจิตใจแน่วแน่ครับ วิธีที่จะทำให้รวยน่ะมันไม่ยากครับผม แต่ว่าคุณจะทำมันได้หรือเปล่านะฮะ วิธีมีเยอะแยะเต็มหนังสือไปหมดครับ ตามวิถีคนรวยเขาก็บอกว่าประหยัดนะฮะ ตั้งใจทำงานเก็บเงินเก็บออมประหยัดลงทุนนะฮะ มันก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าทำไมคนรวยถึงยังน้อยอยู่ ก็เพราะว่าคุณไม่ลงมือทำ ใจคุณไม่แน่วแน่ครับ ขนาดคนที่ฟังคลิปนี้จนจบนะฮะ ยังมีน้อยเลย ผมว่าคนที่ฟังคลิปนี้จนจบ ผมเชื่อว่าคุณมีสิทธิ์รวยแน่นอนครับ เพราะว่าคุณคือคนส่วนน้อยครับผม ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม